Adventure เพิร์ลกับพีค ตื่นยังครับ โป๊อยู่หรือเปล่า อาบยัง
เอาแล้ว
เก่งมาก Good morning ครับ
Good morning ครับ
เดี๋ยวไปรอข้างล่างทำอาหารรอนะไปครับทุกคน โอเคครับ เรามีผักต่างๆนะครับ แล้วก็ไส้กรอกเบคอน ปกติทำอะไรแบบนี้ไหม คือไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่าผมจะชอบเป็นคนนั่งกินมากกว่า เริ่มละ เริ่มร้อนละ หมายถึงอากาศเริ่มร้อนละ หนึ่งสองสาม อ่าเราจะ test ก่อนนะครับ ด้วยเบคอนหนึ่งชิ้น เฮ้ย หอมมากเลยอะ ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะเอาน้ำมันจากเบคอนนะครับ มันจะกระเด็นไหมครับ ผมขอ การเป็นเชฟที่ดีนะครับ เราควรจะมีแว่นตาเพื่อกันน้ำมันกระเด็นเข้าตานะครับ ไม่ที่จริงเราควรจะใช้ไฟเบาๆนะ ผมว่า โอ้ยน่ากินจัดทุกคนน่ากินจัด นี่คือเกรียมๆเลยนะครับ นี่ผมจะผมจะลบข้อกล่าวหาพวก disclaimer นะครับ ที่บอกว่าผมทำอาหารไม่เป็นนะ จริงผมอะ ถ้าตั้งตั้งใจจะทำอะไรผมก็ทำได้อ่ะสมมติเอาสักสองอันนะครับไส้กรอก
สวัสดีครับ Morning
Morning ไส้กรอกครับ
วางฮะ
เอาเลย
คุณจะเอาดาวหรือ ไม่ดาวนะ
เอาดาวเลย
ว้าไม่ชอบเลยเวลามันมีน้ำมันอย่างนี้
ทำไงดีอะ อ๋อไม่ดาวเนาะอ๋อไม่ดาวเนาะ
ไม่ดาวละ
จบ <laughs> เฮลคิทเช่น อันนี้คือสิบโมงสิบเอ็ดโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมง ใครใครกินกิน อาหารที่จริงใจสำหรับพวกเราครับ Breakfast ยามเช้านะครับ
Serve ว้าว เอาเข้าไป ชวบ นี่เลยครับมื้อเช้าของเรา โปรตีนผัก ไขมัน
สุดยอดเลยแหละ ครบห้าหมู่วันนี้
ลุย
ผมขอเปิดด้วยมะเขือเทศ
เมื่อกี้คุณก็ทำไปหลายอย่างอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่ไหม <laughs>
กินแบบคนจีนนี่ถูกต้องเวลากินไส้กรอกด้วยตะเกียบ
เขาจิ้มเนี่ย
ใช่ เฮ้ย
เป็นไงรสชาติเหมือนไส้กรอกไหม
เหมือนไส้กรอกมันจะอร่อยอยู่แล้วอ่ะ เป็นไงบ้างเมื่อคืน คุณนอน
หลับสบาย
ผมนอนตะคริวขึ้น
ขึ้นตอนนอน ก็เลยตื่น
มันเลยตื่นขึ้นมาก็แบบหืมลูกก็เลยยืด
อืมอย่าไปเก่งเนี่ยเวลาทำอะไรอย่าไปเก่ง
งงครับ นอนใช่ไหมเวลานอนเนี่ยไปเก่ง
ไข่ลองไข่ดิ
ต้องลองไข่ อ่ะ หนีบไปได้เลย
โอ้ยทามาโกะ เฮ้ยมีหอมเนยนะ
ใช่ อืม นี่เหมือนไข่เจียวเลยครับ เหมือนขนมปะ
ถ้ามันเพิ่มหวานนะขนมเลยใส่เกลือน้อยไปหน่อย แต่ก็นึกว่านึกว่าเยอะนะ
ที่เราถ่ายตอนนี้ก็คืออากาศดีมาก สิบแปด สิบเก้า องศา
อย่างฟินเลยแหละ
ให้ทายตอนนี้กี่โมง ทายไม่ถูกอะดิ อ่าผิดผิดไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
<laughs> เฮ้ยถูก ถูกว่ามีคนตอบสิบเอ็ดโมง
อ๋อเออคอมเมนต์นี้ถูกคอมเมนต์นี้ถูก
ใช่ ไม่รู้มากซะแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันครับว่ากินเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่ออ่าเดี๋ยวไปรอไปดูกัน
งั้น ตะลุยกิน งับ